ก็กลับมาช่องเลิฟแพทอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะคุณแม่นะคะเอาผลิตภัณฑ์อย่างหนึ่งนะเห็นไหมน้องชอบเกาตรงหูนะคะ เกิดจากอาการคันนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะช่วยได้มากๆเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้หาซื้อได้ที่ Shopee กับ Lazada นะคะ คนเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวนะคะ ควรใช้ตัวนี้ปลอดภัยจากธรรมชาติ 100% ค่ะ และทำให้แผลแห้งไวนะคะ เดี๋ยวคุณแม่จะมาเริ่มใช้กันนะคะ โอ้ ตัวเล็กนี่คือ เขาเรียกอะไรนะ ต้องปิดหน้านะคะ ไม่ให้เข้าตาค่อนข้างดื้อนะตัวเล็กอะ เล็บคมนะคะ แล้วก็มันจะเกิดอาการคันน้องก็เลยแบบเขาเรียกอะไรนะ เกาพอเกาแล้วมันเป็นแผลนะคะ เมื่อวานแม่ก็ทำให้แล้วนะคะ เกาอีกนะคะ ซึ่งน้องก็เกาบ่อยมากๆนะคะ เดี๋ยวต้องลบเล็บกันนะคะ เพราะว่าใช้ขาหลังเกานะคะ เล็บคมมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวคุณแม่ขอตัวไปลบเล็บก่อนนะคะ ตัวนี้นะคะ Shopee Lazada มีนะคะ ใครเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวควรมีติดบ้านเลยนะคะ รับรองนะคะดีมากๆ และทำให้แผลแห้งไวนะคะ เป็นสเปรย์นาโนค่ะ ซึ่งตัวนี้นะคะ ราคาไม่ถึง100นะคะค่ะหลังจากนั้นคุณพ่อคุณแม่ก็ใส่ collar ให้นะคะ กับกระจังนะคะ เพื่อที่จะให้กระจังหรือน้องแมวทั้งหลายนะคะ คุณพ่อคุณแม่คนอื่นที่มีแผลที่หูอย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะ ควรใส่ collar ไว้เพื่อที่จะไม่ให้เขานะคะ ไปเกาอีก พอเกาแล้วเกิดแผลอีกนะคะ พอเกิดแผลอีกนะคะ ก็จะเป็นปัญหาอีกนะคะ กว่าแผลจะแห้ง ซึ่งจะใช้ระยะเวลานานมากๆเลยนะคะ ซึ่งตัวนี้นะคะสเปรย์ตัวนี้คุณแม่แนะนำว่าให้ฉีดเช้าเย็นนะคะมันฉีดและก็ดูนะคะ และค่อยๆแห้งนะคะ ประมาณ 3 วันนะคะ ตรงนี้ลดนะคะ การติดเชื้อในน้องแมวน้องหมามากเลยนะคะ ซึ่งถ้าเกิดแผลติดเชื้อจะเป็นปัญหาใหญ่ทำให้เราเสียเงินเสียทองเปลืองเงินเปลืองทองกันอีกนะคะ ซึ่งเป็นแนะนำเคล็ดลับดีๆนะคะ ตัวนี้นะคะไม่ว่าแผลสดนะ ตัวนี้นะคะสเปรย์นาโนตัวนี้นะคะ ปลอดภัยต่อน้องหมาน้องแมวแล้วก็แผลที่เป็นหนองนะคะ ก็ใช้ได้นะคะ แต่ควรเช็ดและทำความสะอาดก่อนและฉีดตัวนี้ไปนะคะ ซึ่งนะคะแนะนำว่าให้ใส่ collar ทุกครั้งนะคะ ไม่ว่าหมาแบบไหนแมวแบบไหน ไม่ว่าจะโตแล้วแม่เชื่อนะคะ ว่าทุกตัวก็จะเกาทุกครั้งนะคะ เราไปกันก่อนค่ะ เดี๋ยววันนี้กระจังไปก่อนนะ กระจังตอมดื้อดื้อมากๆเลยนะคะ เป็นลูกแมวที่ดื้อที่สุดในโลกเลยนะคะ กัด กัดโกรธนะคะนี่คือโกรธนะคะกัดกัดกัดบ๊ายบายคนโตเลยผมโกรธนะคะโอเคค่ะ